สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 23 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อิงส์เปิดปากหลังมีข่าวลือว่าผีสนใจดึงตัวไปร่วมทีม โดยเงินที่ทางแดนนี่อิงนะฮะกองหน้าของทางเซาท์แฮมป์ตันเปิดปากพูดถึงเรื่องข่าวลือที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต้องการจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้า โดยปีศาจแดงได้มีข่าวการเสริมทัพกองหน้าคนใหม่อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะเพิ่งต่อสัญญากับทางเอสันคาวานี่ไป โดยเป้าหมายใหญ่อยู่ที่แฮร์รี่เคนและก็เออร์ลิงบาวฮาแลนด์สองดาวยิงคนดัง แต่ก็มีบางสื่อรายงานมาว่าอิงก็อยู่ในความสนใจในเป้าหมายนี้เช่นเดียวกัน โดยแค่ 28 ปีรายนี้ที่ทำผลงานได้ดีในการค้าแข้งในถิ่นเซนต์แมรี่ และก็มีสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น ยืนยันไม่ได้สนใจข่าวแต่ขอมุ่งมั่นทำผลงานในแต่ละเกมให้ดีเท่านั้น ผมมีสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2022 อิงส์ได้กล่าวกับทางทอล์กสปอร์ตนะฮะ ผมไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรพวกนั้นเลย ผมแค่โฟกัสอยู่กับแต่ละเกม ท้ายที่สุดแล้วผมยังมีสัญญาอยู่ที่นี่ เป้าหมายหลักของผมก็คือจบฤดูกาลอย่างดีที่สุดนะ นะผมเป็นว่างานนี้แดนนี่อิงนะฮะยังปากแข็งยังไม่พูดอะไรนะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สามผู้ดีผีพร้อมกล่อมเคนมาผีช่วงยูโร โดยสามนักเตะทีมชาติอังกฤษของทางแมนยูพร้อมใช้ช่วงเวลาเก็บตัวในศึกยูโร 2020 เพื่อดำเนินการกล่อมแฮร์รี่เคนให้เลือกปีศาจแดงเป็นสถานีต่อไป โดยกองหน้าจากทางสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์มีข่าวการย้ายทีมอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา หลังจากมีบทบาทบทสัมภาษณ์กับทางสกายสปอร์ตซึ่งถูกตีความไปว่านักเตะหมดใจกับทางไก่เดือทองไปแล้ว โดยล่าสุดสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษรายงานมาว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอ และก็มาคัสแรชฟอร์ด สตาร์ทีมชาติอังกฤษพร้อมร่วมมือในการเกลี้ยกล่อมกัปตันทีมสิงโตคำราม ให้เลือกย้ายไปเล่นกับทางโอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นหน้านั่นเองครับ โดยทางสื่อของเมืองผู้ดีอ้างแหล่งข่าวว่าบรรดานักเตะทีมชาติอังกฤษจากทีมชุดใหญ่นั้นกำลังวางแผนในการชักชวนหอกไว้10 ปีรายนี้ไปเล่นด้วยกัน ซึ่งนักเตะทุกๆคนต่างก็ถกเถียงกันเรื่องที่แฮร์รี่เคนนี้กำลังจะอำลาสเปอร์ นักเตะอังกฤษก็มีแผนที่จะพยายามคุยกับเขาในตอนที่เจอกัน พวกเขารู้ว่าเขามีดีอย่างไร และคิดว่าเขาจะเข้าไปแข่งขันกับทางมาคัสแรชฟอร์ด พวกเขาตื่นเต้นในการคิดที่ว่า จะได้เล่นด้วยกัน โดยทางเอสันคาวานี่ไม่อายเลยที่จะบอกกับทุกๆคนมาว่าเขาประเมินฝีเท้าของเขาหรือว่าเคนคนนั้นไว้สูงเพียงใด ภาษาอังกฤษของเขาไม่ค่อยได้ดีเยี่ยม แต่เขาสามารถส่งข้อความไปให้กับทุกคนได้ แฮร์รี่ก็เป็นคนแบบเดียวกัน ดังนั้นนักเตะทุกๆคนคิดว่าเขาจะเข้ากับระบบของพวกเขาได้ดี เพราะพวกเขาชอบเล่นสวนกลับแบบที่สเปอร์ทำ ทางนี้อนาคตของเคนยังอยู่ในเครื่องหมายคำถาม โดยจากแมนยูแล้วที่ตกเป็นข่าวกับนักเตะรายนี้ยังมีแมนซิตี้และก็เชลซีแสดงความสนใจเช่นเดียวกัน สำหรับทางทีมชาติอังกฤษจะประกาศรายชื่อผู้เล่นลุยศึกยูโร 2020 ในวันอังคารนี้ ซึ่งมีคำถามเกี่ยวกับความฟิตนะฮะของทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่พลาดลงสนามในช่วง 3 เกมที่ผ่านมา เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โอเว่นทายผลบวกใส่สกอร์ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายกับทางวูล์ฟแฮมป์ตัน โดยงานนี้ทางไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าหมายเลข 7 ของทางแมนยูออกโรงทำนายผลการแข่งขันในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาลให้กับทีมเก่าในการบุกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์พร้อมใส่สกอร์ไว้ลุ้นตามแบบเสียวๆ เมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วปีนี้วูล์ฟแฮมป์ตันของทางนูโน่ เอสเปริโตซานโตไม่ถือว่าฟอร์มการเล่นและผลงานโดยรวมนั้นไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นักแต่ก็ไม่ถือว่าแย่อะไรโดยเว้นกับทางเบตวิกเจอร์มาว่า ถ้าเรามองในแง่มุมที่ว่าพวกเขาขาดสไตรเกอร์คนสำคัญไปนานเกินครึ่งซีซั่นก็ต้องบอกเลยว่าเอาตัวรอดค่อนข้างจะดีน่าเสียดายนิดหน่อยนะที่พอหายเจ็บกลับมาก็ลงเล่นได้อีกครั้งทัพหมาป่าคงจะเปลี่ยนกุนซือใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนแมนยูต้องยอมรับมาว่าการจบอันดับที่ 2 เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายพอสมควรเพราะคงไม่มีใครคิดว่าพวกเขาจะทำได้ดีขนาดนี้ซึ่งหากย้อนกลับไปถามกันในช่วงต้นซีซั่นนะ สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากที่สุดก็คือผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนที่ไม่แพ้ใครต่อเนื่องยาวนานจนสร้างสถิติอันน่าเกรงขามฉะนั้นวันนี้พวกเขาน่าจะคว้าชัยชนะได้ในเกมสุดท้ายเพื่อเป็นของขวัญแก่แฟนๆนั่นเอง โดยโอเว่นทำนายผลไปว่าวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นจะแพ้แมนยูไปในเกมในค่ำคืนนี้ 0-1 กันเลยทีเดียวก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นเช่นนี้จริงๆไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ของมันต้องมีแมนยูพร้อมทุ่มค่าฉีกสัญญาคว้าแข้งเป้าหมาย 50 ล้านปอนด์ โดยเงินที่ทางปีศาจแดงแมนยูของเรานะผมตกเป็นข่าวพร้อมทุ่มนะฮะค่าฉีกสัญญาประมาณ 50 ล้านปอนด์เพื่อคว้าหนึ่งในแข้งเป้าหมายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางคาบีมาต้านักข่าวชาวสเปนระบุมาว่าปีศาจแดงแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษพร้อมจะจ่ายค่าสัญญาจำนวนกว่า 50 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,231 ล้านบาทเพื่อขอซื้อตัวเปาโตเรสกองหลังทีมชาติสเปนของทางเรือดำน้ำสีเหลืองบิยาเรอันสโมสรในศึกลาลิกาสเปนมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทั้งนี้ทางนรอมนะฮะผู้จัดการทีมแมนยูต้องการเสริมทัพนักเตะตำแหน่งกองหลังที่มีคุณภาพเพื่อมาจับคู่กับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์เนื่องจากวิกเตอร์ ลินเดเลิฟกับทางเอริกไบยี่ยังโชว์ฟอร์มไม่คงเส้นคงวามากมายสักเท่าไหร่นักส่งผลให้ปีศาจแดงมีข่าวพัวพันกับทางแนวรับหลายรายรวมไปถึงชูคุนเน่ของทางเซบีย่าและก็เซอร์คิโอ รามอสกับทางราฟาเอล วารานของทางเรอัลมาดริด ส่วนเปาโตเลสวัย 4 ปีรายนี้ก็อยู่ในข่ายนั้นเช่นเดียวกัน ทางนี้รายงานล่าสุดระบุเลยว่าแมนยูได้แจ้งกับทางตัวแทนของเปาตอเรสให้ได้รับทราบแล้วว่าพวกเขายินดีที่จะยอมทุ่มเงินกว่า 50 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาในการคว้าตัวตอเรสคนนี้มาร่วมทีมอย่างไรก็ตามนอกจากทางปีศาจแดงแล้วนาโปลีสโมสรในศึกกัลโช่สลาตาลีก็กำลังจับตาสถานการณ์ของตอเรสคนนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรคือของมันต้องมีนะครับงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าโซชาจะเอาจริงแท้แน่นอนแค่ไหน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เบอร์บาตอฟเผยคิดยังไงหลังเห็นข่าวลือแมนยูจะซื้ออิงเข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง โดยงานนี้ผมทางดิมิชาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าติสแตกของทางแมนยูยืนยันมาว่าข่าวลือระหว่างทีมเก่าของตนกับทางแดนนี่อิงดาวยิงของทางเซาแธมป์ตันเป็นเรื่องที่ไร้สาระและจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริงเด็ดขาดซึ่งความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวของผมหลังจากเห็นข่าวลือระหว่างแมนยูกับทางแดนนี่อิงก็คือเดี๋ยวนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนเป็นการปั่นกระแสที่ไร้สาระเป็นอย่างมากมาย ผมยอมรับในเรื่องของฝีเท้าของพวกเขาเพราะผลงานในการเล่นกับทางเซาแธมป์ตันถือว่าโดดเด่นใช้ได้เลยทีเดียวจะติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วแต่น่าเสียดายตรงที่อิงนั้นไม่ใช่กองหน้าแบบที่แมนยูต้องการ อิงมีประสบการณ์สูงและก็ยิงได้แบบเรื่อยๆนะฮะแต่อย่าลืมนะว่าทีมของเรานั้นก็มีเอสันคาวานี่อยู่แล้วที่ประสบการณ์สูงเช่นกันและก็สูงกว่าด้วยและยังสามารถยิงประตูได้มากกว่าอีกด้วย สำคัญคือเขาพิสูจน์แล้วว่าเขากับปรัชญาของโซชานั้นลงตัวกันที่สุดแล้ว นั่นคือเหตุผลที่ทางคาวานี่ได้รับสัญญาใหม่กับทางแมนยูแม้จะแค่1ปีแต่มันก็เหมาะสมกับอายุอานามไม่ใช่น้อยๆแล้วซึ่งจุดนี้เราสามารถขยายต่อได้เรื่อยๆนะฮะตามผลงานซึ่งยิ่งเห็นยิ่งยิงไกลสุดสวยในเกมเสมอกับทางฟูลแลมและคุณคิดว่าเราต้องทุ่มเงินซื้ออิงจริงๆน่ะหรอเป็นแต่ว่างานนี้บอบตอมนะผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับดีลนี้สักเท่าไหร่นัก เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ สูงสุดสู่สามัญประธานลิสบอนมั่นใจโรนัลโดหวนคืนรังเก่าอย่างแน่นอน โดยหัวเรือใหญ่สปอร์ติ้งลิสบอนมั่นใจมาว่าซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสจะหวนกลับมาค้าแข้งกับทางสโมสรแรกเริ่มของเขากันอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ โดยทางเฟเดริโก วารันเดสประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเชื่อมั่นได้เลยว่าคริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงของทางจูเวนตุสจะหวนกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ โดยอนาคตของทางซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสกับทางทัพมาลายยังคงไม่แน่นอนหลังทีมประสบปัญหาทั้งในและก็นอกสนามซึ่งพวกเขาต้องลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจนถึงนัดสุดท้ายโดยก่อนหน้านี้คุณแม่ของเขาก็ได้ออกมาอาสาว่าจะกล่อมลูกชายของเขาเนี่ยกลับไปค้าแข้งที่สโมสรกันอีกครั้งและโดยสัญญาของเจ้าตัวที่จะหมดลงในช่วงจบฤดูกาลหน้าทำให้เขาตกเป็นข่าวกับทางหลายสโมสรรวมทั้งแมนยูและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งประธานลิสบอนนั้นก็หวังให้ศิษย์เก่าของสโมสรกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้ง โดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าเขาจะกลับมาเล่นที่นี่สักวันหนึ่งนะ คริสเตียโน โรนัลโดคือหนึ่งในคนแรกๆที่ส่งข้อความมาแสดงความยินดีในการเป็นแชมป์ลีกของเรา อย่างไรก็ตามในตอนนี้เขายังเหลือสัญญานะผมอีก1ปีกับทางจูเวนตุสและผมรู้ว่าเขาอยากที่จะเล่นในแชมเปี้ยนลีกต่อไปแน่นอนว่าการกลับมาของเขามันขึ้นอยู่กับเขายิ่งไปกว่านั้นการเป็นยอดนักเตะคริสเตียโนเป็นแฟนบอลตัวยงของสปอร์ติ้งลิสบอนเลยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ